สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับ กับเรื่องลี้ลับจากประสบการณ์จริงนะครับ ก็วันนี้มาแบบไม่มืดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องผีเรื่องวิญญาณอะไรนะครับ วันนี้แต่เป็นเรื่องลี้ลับนะครับ ที่มีคนถกเถียงกันมากมายนะครับ ที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนยังหาข้อสรุปข้อพิสูจน์ไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า ufo มีจริงหรือไม่ อย่างแรกผมจะมาพูดถึงคำว่า ufo ก่อนนะครับ ufo เนี่ยหลายคนอาจจะคิดหรือนิยามมันว่าคือเครื่องบินนะครับ เครื่องบินของมนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ก็คือผมจะอธิบายว่า ufo นะครับ ย่อมาจาก unidentified flying object นะครับ ก็คือวัตถุปริศนานะครับ ที่บินได้ที่ไม่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ เขาก็เลยเรียกย่อๆว่า ufo นะครับ เพราะว่าถ้าเรียกเต็มๆมันก็ยาวนะครับ นั่นแหละครับ ทีนี้ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า ufo เนี่ยมันไม่ใช่จะเป็นยานมนุษย์ต่างดาวอย่างเดียวนะครับ ก็คือวัตถุปริศนาที่บินได้อยู่บนท้องฟ้าอะไรเงี้ยครับ และไม่สามารถตรวจสอบได้อ่าครับ เหมือนบ้านเราเงี้ยถ้าเป็นกระสืออย่างเงี้ย ถ้าเห็นแสงเขียวๆบินไปบินมา เราอาจจะคิดว่ากระสือใช่ไหมครับ แต่ก็ถ้าฝรั่งหรือใครมาเห็นก็จะจะเรียกว่า ufo เหมือนกันอ่าเพราะมันคือสิ่งปริศนาที่บินได้ ที่เราไม่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับอ่าเข้าใจเบื้องต้นนะครับว่านิยามของคำว่า ufo ก็คือประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะผ่านมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็มีวันหนึ่งครับ ผมก็ทำงานอยู่ที่ห้องอัดกับเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งก็คือคุณต้องคาราเมลนะครับ เป็นศิลปินค่าย อาร์ เอส นะครับ ผมก็นั่งคุยกันครับว่าเฮ้ยมึงเชื่อเรื่อง ufo ป่ะวะอืมเพื่อนมันก็บอกเออกูก็ไม่รู้อ่ะยังไม่เคยลอง ผมกับเพื่อนก็เลยอยากรู้ขึ้นมาครับว่าเฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่า หรือว่าคนเรามันพูดไปเองคิดไปเองอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มศึกษานะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆ ต้องนี่ก็คือแบบว่าจะค่อนข้างจริงจังนะครับ หาข้อมูลทุกอย่างนะครับ ว่าเฮ้ยอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยครับผม จนไปได้เจอกับเพจเพจนึงครับ ชื่อว่าศูนย์ประสานงานเขากะลาเตือนภัยนะครับ ชื่อผมจำไม่ได้เป๊ะๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละครับ ก็ inbox ไปครับ เพื่อสอบถามข้อมูล เพราะว่าจากที่พวกเราหาข้อมูลกันเนี่ย เขากะลาก็คือจุดที่เขาบอกว่าสามารถเห็น ufo ได้บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวมากมายนะครับ จากที่เราไปค้นหาแบบเอ้ย ตรงเนี้ยคนมาแล้วเห็น ufo เห็นวัตถุปริศนาที่บินได้นู่นนี่นี่นั่นนะครับ แล้วก็เป็นภูเขาด้วยนะครับ แล้วด้านบนก็มีพระอยู่ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย ตอนแรกอะผมก็คุยกับต้องนะ เฮ้ย เราจะไปพิสูจน์ ufo กัน อ่า แต่ทีเนี้ยคิดเผื่อไว้ครับ ถ้าไม่เจอก็คิดซะว่า ได้ไปเที่ยวเล่นบนเขาบรรยากาศดีๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเคครับต้องก็ทำการ inbox ไปถามอย่างนู้นอย่างนี้นะครับกับแอดมินเพจนะครับก็เป็นน้องคนหนึ่งเขาก็แนะนำมาว่าถ้าจะมาต้องติดต่อตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าตอนนี้ขึ้นไปโดยพละการไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนตอนนี้เขาจะปิดนะครับต้องมีคนนำทางขึ้นไปเพราะว่าทางก็จะไม่ได้สะดวกเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับต้องติดต่อเจ้าหน้าที่หรือใครที่เขาดูแลตรงส่วนนั้นนะผมไม่รู้ว่าการขึ้นไปตอนนี้มันจะผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ทราบนะครับหลังจากที่คุยกับน้องเขาในเพจเรียบร้อยนะครับก็ได้ข้อมูลมาแล้วน้องเขาก็แนะนำข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ทางทีมงานของน้องเนี่ยเขาอยากจะอำนวยความสะดวกให้พวกผมด้วยก็อันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับในตอนวันที่ขึ้นไปนะเขาก็บอกว่าจะมีรายการจากอินโดนีเซียมาถ่ายด้วยนะครับพวกผมก็อ๋อโอเคครับก็ จะได้ไปทีเดียวเลยน้องเขาก็จะได้ไม่เหนื่อยต้องต้อนรับพวกเราหลายรอบนี่ครับเราก็ทำการนัดวันกันนะครับก็ชวนกันขึ้นไปครับก็ได้มีทั้งเพื่อนพี่น้องแล้วก็ศิลปินนะครับบางท่านก็ขึ้นไปด้วยนะครับขึ้นไปด้วยกัน เขากะลาอยู่ที่นครสวรรค์นะครับเราออกเดินทางนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าได้ไหมครับไปถึงนั่นก็ประมาณเที่ยงๆบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ท้องฟ้าสดใสปกติพอไปถึงเนี่ยเราก็ขับรถขึ้นไปกันบนเขาครับปุ๊บมีที่จอดรถให้เรียบร้อยมีห้องน้ำนะครับมีสถานที่เหมือนจะเรียกว่าเป็นบ้านพักก็ได้เป็นศาลาที่เขาสร้างไว้ต้อนรับแขกนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับไว้แล้วก็มีลานให้นั่งสมาธินะ ในวันที่เราไปตอนนั้นก็มีทีมงานครับเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับมาถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ เนี่ยครับผมที่เขากะลานะครับเขาทำเป็นสารคดีนะครับ ก็โอ้โหเป็นทีมงานตากล้องมีอะไรทีมมาพร้อมนะครับพอตกช่วงกลางคืนนะครับเขาก็มีทีมงานนะครับของทางเขากะลาเนี่ยครับเป็นพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับที่เขา ทำงานเกี่ยวกับการประสานงานของเขากะลานะครับก็คือเหมือนกลุ่มที่ผมติดต่อทางเพจเนี่ยเขาก็มาแนะนำ วิธีขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับในการใช้ชีวิตอยู่บนเขากะลาอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็พี่ๆเขาได้เล่าประวัตินะครับว่ากลุ่มนี้สร้างขึ้นมาอย่างไงมีพี่พีททองเจืออยู่ในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยครับ นะหลายๆท่านก็น่าจะรู้นะครับว่าพี่พีททองเจือเขาก็จะ ศึกษาด้านเรื่องพวกนี้มานะครับแนะนำการใช้อุปกรณ์แล้วก็การติดอุปกรณ์ผมก็งงเอ้ยใช้อุปกรณ์ติดอุปกรณ์คืออะไร ผมก็คิดอย่างแรกแล้วแบบเอ้ยถ้าแบบว่าแนวต่างดาวนี่ต้องแบบเป็นไมโครชิปฝังแน่เลยอะไรเงี้ยนะที่ผมคิดนะเขาก็ถามผมนะว่าอยากติดอุปกรณ์ไหมด้วยความอยากลองผมก็ได้ครับติดได้ครับอะไรเงี้ยอย่างแรกผมผมคิดเลยว่าแบบเฮ้ยเขาคงมีชิปอะไรมาให้ถือหรืออะไรเป็นวัตถุอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย เหมือนเขาให้ไปนั่งสมาธิหน้าพระนะครับ แล้วก็ทำจิตให้นิ่ง แล้วก็เหมือนมีคนมาโดนตัวหรืออะไรผมประมาณนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละครับ มีคนมาแตะ มีคนเอาไฟมาส่องอะไรเงี้ย แต่ก็ผมก็ไม่ได้ลืมตานะ ผมก็คิดว่าอ๋อคงเป็นเขามาจับหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พอลืมตาขึ้นมาเขาบอกเนี่ยติดอุปกรณ์เสร็จแล้ว ผมก็งงว่าเฮ้ยอุปกรณ์มันคืออะไรวะ เขาบอกว่าอุปกรณ์พวกนี้มีอยู่กับตัวทุกคนแล้ว แต่เขามาเหมือนแบบว่าทำให้เราอ่ะใช้งานได้ง่ายขึ้น อุปกรณ์เนี่ยมันเหมือนเป็นความสามารถของแต่ละคนที่มีอยู่ในตัวแล้วทุกคนไม่รู้อะไรเงี้ยครับ เช่น คนหนึ่งอาจจะมีพลังคลื่นไฟฟ้าหรือคลื่นอะไรต่างๆที่แบบช่วยรักษาคนเจ็บป่วยได้อะไรเงี้ยครับ บางคนใช้ในการช่วยเหลือคน บางคนอาจจะมีความสามารถด้านการพูด อ่า บางคนอาจจะมีความสามารถที่เห็นอนาคตได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนความสามารถพิเศษเล็กๆน้อยๆที่ติดตัวมา ในภาษาของชาวเขากะลาที่ผมขึ้นไปเขาจะเรียกว่าติดอุปกรณ์อะไรเงี้ยครับ นั่นแหละ แล้วก็จะใช้อุปกรณ์ยังไง อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนหรืออะไรเงี้ยครับ อ่า เหมือนซูเปอร์ฮีโร่นิดๆ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ พอตกกลางคืนครับ พวกผมก็ตั้งใจเลยว่าคืนนี้ผมต้องเห็นแน่ๆอะไรเงี้ย นอนดูดาวอะไรไป บางคนก็ไปไหว้พระ ผมก็ตั้งเต็นท์กัน นอนดูอะไรไปเรื่อยอะครับ ผมก็เห็นอะไรแปลกๆครับ มันเหมือน มันเหมือนเป็นไฟสีแดงครับ มันเป็นกากบาทอย่างนี้นะครับ บินอยู่บนท้องฟ้า ผมก็ไม่เอะใจอะไรอยู่แล้ว ผมก็คิดอย่างแรกเลยเครื่องบินแน่นอนนะครับ ถ้าบินมาแบบแดงๆกากบาทอย่างเงี้ยก็เครื่องบิน ก็บินตรงมาอยู่ดีครับ สักพักเนี้ยจากตรงเนี้ยมันก็หักปึ๊บ หักซ้ายไปแบบหักหักฉากอะครับปึ๊บ แล้วก็ตรงไปแล้วหายไปเลย ผมก็เริ่มสงสัยนะ แต่ผมก็คิดว่าแบบมันก็เครื่องบินนั่นแหละ มันอาจจะแบบเอ้ยเขาเลี้ยวกลับ หรืออาจจะเป็นเครื่องบินรบหรืออะไรก็ได้ เพราะแถวนั้นมันมีใช่ไหมมันมีเกี่ยวกับแบบว่า เห็นเขาว่ากันนะว่าแถวนั้นมันมีเกี่ยวกับแบบพวกซ้อมบินหรือฐานทัพอากาศอะไรอยู่แถวนั้น ผมก็คิดเออมันอาจจะเป็นเครื่องบินแล้วก็เขาเลี้ยวแบบหักหลบอะไรเงี้ยซ้อมบินอะไรเงี้ยครับ ครับผมแล้วก็ในคืนนั้นนะครับเขาก็มีได้นั่งล้อมวงนะครับ คุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาวเลยนะครับ ก็เป็นสิบสิบคนนะเต็มไปหมดเลยครับ เขาก็นั่งคุยกันส่วนตัวผมเนี่ย ออกมานั่งดูดาวครับ เพราะว่าผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นที่จะไปนั่งคุยอะไรกับใครนะครับ มานั่งดูดาวแบบ เพราะว่าท้องฟ้าสวยมากครับ บนเขามันแบบโหดาวนี่สวยมาก ก็นั่งนั่งอยู่ครับครับ ผมก็ได้เสียงแบบผมก็เฮ้ยอะไรวะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรครับ สักพักหนึ่งเนี่ยผมกำลังดูเพลินๆมาแล้ว แล้วรัวแล้วเร็วมากนะครับ ผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ยใครเรียกหมาวะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนผมก็เดินมา เฮ้ยเบาๆ ผมว่างง เอ้ยทำไมต้องเบาๆ หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็หันไปดู อ้าว เขาเหมือนเป็นการติดต่ออยู่กับมนุษย์ต่างดาว ยู เอฟ โอ ครับ เหมือนแบบเป็นร่างทรงหรือผู้ที่ติดต่อครับ เขาแบบเหมือนมีอะไรมาเข้าแล้วก็ทำเป็นเสียงอย่างนั้นนะครับ ผมก็จำไม่ได้กันว่าคนที่มานะเขามาจากดาวอะไรนะ ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ ตรงส่วนนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับฟังรับชมด้วยนะ นั่นแหละครับ ผมก็ไม่สนใจแหละ ใครจะร่างทรงจะอะไรก็ผมไม่ไม่เชื่อจนกว่าผมจะได้เห็นด้วยตาตัวเองเท่านั้นนะครับ ผมเป็นคนแบบนี้จริงๆ อืม คืนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแปลกๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะ ผมก็จะเห็นแค่แบบดาวมัน วิ่งไปวิ่งมานะครับ อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดที่จะบอกได้ว่ามันเป็น ยู เอฟ โอ อะไรเงี้ย เหมือนวันนั้นรู้สึกจะขึ้นไปแค่คืนหนึ่งนะครับ จะขึ้นไปนอนแค่คืนเดียว แล้วก็กลับลงมานะครับ ก็มีเรื่องคุยกันมากมายว่าแบบเออเห็นอย่างนู้นเห็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ เขาก็พาไปชมบ้านอาจารย์สมจิตอะไรเงี้ยครับ ที่ เป็นผู้ที่แบบติดต่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกก็ว่าได้ประมาณนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ ที่เขากะลานะครับ ก็หลังจากนั้นเสร็จตอนกลับกรุงเทพนะครับ ทางทีมงานของเขากะลาเนี่ยเขาบอกว่าลองไปหา อาจารย์เทพพนมเนี่ยครับ เทพพนมเมืองแมนนี่คือแบบถ้าหลายๆคนรู้จักก็คือแบบเกี่ยวกับเรื่องด้าน ยู เอฟโอ เลยครับ แบบจริงจังเลยอ่ะ ซึ่งคนนี้เขาก็บอกว่าติดต่อกับ ยู เอฟโอ ได้อะไรเงี้ยครับ น่าจะมีคลิปหลายๆคลิปนะครับ ลองลองไปชมกันดูนะ พอแกถูกเรียกตัวให้ไปถึงอเมริกาไปนู่นไปนี่เลยนะ เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อเนี่ยครับ นั่นแหละผมก็มีโอกาสได้ไปบ้านนะครับ ก็ไปกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับ ไปก็แกก็แนะนำว่าเนี่ยเครื่องวัดมีเครื่องตรวจหาแบบ รังสีนู่นนี่นี่นั่นแบบโอ้โหของแบบเต็มบ้านเลยครับ แล้วเขาก็มีมีภาพนะเป็นภาพถ่ายแปลกๆนะครับ ที่แบบเอ้ยเหมือน ยู เอฟ โอ หรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็น ทรงแบบมือเอเลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มีรูปถ่ายอะไรเงี้ยครับเต็มไปหมดเลย แล้วอยู่ดีท่านก็บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีบินมาแล้ว เขาติดต่อมาแล้ว เดี๋ยวออกไปดูได้นะ มันมีช่วงนึงเขาบอกว่าเนี่ยมนุษย์ต่างดาวโทรมา โทรเข้าโทรศัพท์มือถืออ่ะ เนี่ยก็คือเป็นเบอร์ขึ้นมาจริงๆครับ เป็นเบอร์นั้นนะ ผมกับเพื่อนก็เอาละ เฮ้ย เดี๋ยวลอง เอากล้องถ่ายไว้เลยแล้วจำเบอร์ไว้นะ แล้วเดี๋ยวออกไปโทรเลยอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ถ้าดูอยู่ต้องขอโทษอาจารย์เทพนมด้วยนะ นะครับ ก็ เป็นโทรศัพท์กับโทรเข้ามา แล้วก็เป็นเสียงแปลกๆ แล้วแกก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้ครับ แกก็พูดปกตินี่แหละ แต่เสียงในโทรศัพท์ก็แปลกๆอะไรเงี้ยครับ แล้วแกคุยเสร็จแกก็วางแล้วแกบอกเออเดี๋ยวจะมาแล้วออกไปดูกันได้นะ อะไรเงี้ยครับ พวกผมก็ออกไปเลย ผมก็รีบดูเบอร์เลยแล้วผมโทรไป โทรไปเบอร์ที่โทรเข้ามาหาอาจารย์นั่นแหละ ไม่มีคนรับครับ มันบอกว่าเลขเลขหมายปลายทางยังไม่เปิดอะไรประมาณเนี้ย คือติดต่อไม่ได้อ่ะ เออ เหมือนไม่มีเลขหมายนี้อ่ะ สักพักหนึ่งท้องฟ้ามันก็มี เป็นสามเหลี่ยมครับ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมอะไรไม่รู้สีแดงๆเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ บินอยู่บนฟ้า ตอนนั้นน่ะมันมีเครื่องบินลำนึงครับ บินอยู่ น่าจะเป็นของ แอร์เอเชีย หรือนกแอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ บินอยู่เนี่ยครับ เป็นสมมติลำขนาดเท่านี้นะ บินอยู่เนี่ยครับ สักพักหนึ่งไอ้พิซซ่าเนี่ย บินอยู่ข้างบนน่ะ พิซซ่ามันอยู่ข้างบนไอ้เครื่องบินน่ะ มันเลยเห็นว่าแบบ เอ้ย ขนาดแม่งต่างกันเลยครับ คือเครื่องบินเท่านี้แต่พิซซ่ามันใหญ่มาก มันก็เลยแบบ เฮ้ย มันคืออะไรวะ แต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะว่ามันจะเป็น ยู เอฟ โอ หรืออะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็แปลกครับ ก็ในรูปน่าจะเคยมีอยู่นะครับ ในเพจ ที เค เอ็ม สิบเก้า นะครับ ใครอยากรู้ว่าเข้าไปดูได้ครับ จะเป็นพวกรูปแล้วก็คลิปวิดีโอที่ถ่ายๆไว้นะครับ นะครับ ชื่อเพจ ที เค เอ็ม สิบเก้า นะครับ ในช่วงนั้นก็จะมีพวกศิลปินดาราเพื่อนๆเนี่ยแหละ นะครับ ที่เขาถ่ายได้แล้วเขาก็จะเอามาส่งมาให้ แล้วก็เอาไปลงกันนะครับ อ่า ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ผมรู้ว่างงว่ามันคืออะไร ซึ่งมันใหญ่กว่าเครื่องบินเยอะนะขนาด แล้วก็งงว่าเฮ้ยเครื่องบินมันไม่กลัวชนหรอว่าอะไรเงี้ย หรือเขามองไม่เห็นผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้จริงๆ แปลกมากที่แบบพออาจารย์เทพนมบอกว่าจะมาแล้วมันก็มา เออ อันเนี้ยผมก็ แปลกเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แบบเชื่อหรือแบบหลงอะไรกับสิ่งที่เห็นมากมายนะครับ ก็กลับมาบ้านปกติ หลังจากที่แยกกันนะครับ ที่บ้านดอกเตอร์เทพนมเนี่ย พี่ๆที่เขากะลาเขาบอกว่าสำหรับคนที่ติดอุปกรณ์มาเนี่ย ระวังจะมีเรื่องให้ทดสอบนะอะไรเงี้ย เขาจะมีเรื่องมาให้เราทดสอบ ผมก็จะทดสอบอะไรวะอะไรเงี้ย ผมก็ไม่สนใจหรอก ผมก็เออใช้ชีวิตของผมปกตินะครับ เหมือนเดิม แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผมครับ ผมก็นอนอยู่ดีครับ มันก็มีเสียงคลื่นนะครับ เหมือนเสียงแบบคลื่นความถี่อะไรสักอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่แอร์ ผมหันไปมองที่แอร์ มันก็ เป็นเสียงแอร์อยู่อะครับ แต่นี้มันเสียงแบบอื้อในหัวเหมือนเสียงติดต่ออะไรสักอย่าง ก๊อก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 แบบเสียงเคาะ แล้วก็มีเสียงแบบเหมือนคลื่นไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างครับ ในหัวผมก็ไม่สนใจ ผมก็หันหันหน้าเข้ากำแพงเพื่อพยายามจะหลับ ห้องผมอะอยู่ชั้นสองนะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง นะครับ คือเหมือนผมหันหลังให้กับหน้าต่างเนี้ย หน้าผมหันเข้ากำแพง สักพักนึงมันมีแสงส่องครับ ส่อง ผ่านทางหน้าต่างมา มันสว่างจนกระทั่งแบบชิ่งมาโดนตาผม แล้วผมต้องลืมตาขึ้นมา ผมก็ลืมตาว่าใครมาส่องอะไรวะ ผมก็เลยพลิกตัวกลับไปดูตรงหน้าต่างครับ ผมเห็นเป็นแสงไฟอย่างเงี้ย กลมๆสองอัน ส่องเข้ามาอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ แล้วผมก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไฟอะไรวะเนี่ย แล้วมันก็แบบฟึบขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนมันหายขึ้นด้านบน ผมก็งงเฮ้ย อะไรวะ นี่ฝันไหมปะเนี่ย แต่ไม่ได้ฝันนะ ผมก็ลุกขึ้นแบบไปเปิดหน้าต่างดูว่าแบบ แล้วม่านม่านผมมันก็ค่อนข้างหนานะ มันทะลุไม่ได้ไงวะ อะไรเงี้ย มันทะลุแบบสว่างมากอะ่ะ ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะ ผมตื่นมาผมไลน์ไปบอกเพื่อนเลย ผมบอกไอ้ต้องก่อนเลยคนแรกไอ้ต้องกูเจอแบบนี้ว่ะ และไอ้ที่แปลกคือต้องมันก็บอกว่ามันอ่ะได้ได้ยินเสียงคลื่นนั้นในหัวเหมือนกันนะครับ ผมก็เฮ้ยเออแม่งก็แปลกเว้ย แล้วผมพยายามนั่งคิดว่าแบบ ไฟอะไรวะ แต่เอาจริงๆอ่ะยังไงให้ตายเถอะ มันไม่มีอะไรขึ้นมาชั้นสองได้อ่ะ ไฟไฟรถก็ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางเป็นอะไรทั้งสิ้น ผมก็คิดสงสัยแต่ก็ ช่างมันเถอะ เรา ยังไม่เห็นนะ ถ้ายังไม่เห็นว่ามันเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรแบบจริงๆจังๆอ่ะ ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ ก็ช่างมัน แล้วก็มีวันนึงที่มันแปลกคือผมอะฝันถึงเรื่องไฟไหม้ครับ เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้เลยเป็นภาพคนวิ่งออกจากห้างอะไรเงี้ยครับ แบบว่าชุลมุนวุ่นวายเลย แล้วผมก็จำภาพในฝันได้นะว่ามันประมาณไหนแปลกๆเว้ยปกติไม่เคยฝันอะไรแบบนี้เลยอยู่ดีก็ฝันน่ะฝันแบบแล้วคือเหตุการณ์มันค่อนข้างเหมือนจริงนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับวันสองวันเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมก็นั่งเปิดข่าวดู ผมเห็นข่าวน่าจะเทอร์มินอลอโศกครับที่ไฟไหม้ช่วงนึงอ่ะ นั่นแหละครับผมก็เลื่อนเลื่อนดูแล้วมันมีภาพภาพหนึ่งอ่ะที่ผมเห็นแล้วแบบเหวอเลยอ่ะ มันคือภาพที่มันเหมือนกับในฝันผมอ่ะซึ่งแบบเฮ้ยคือผมพูดตอนนี้อาจจะดูเวอร์นะเว้ยแต่แม่งคือเรื่องจริงแบบ เฮ้ยคือเลื่อนภาพแล้วเราเจอภาพที่เหมือนในฝันนะแบบเฮ้ย เฮ้ยนี่กูมีพลังอ่ะกูเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าวะผมก็แบบเชื่อแม่งบังเอิญป่ะวะผมก็เล่าให้ต้องฟังอะไรเงี้ย ต้องมันก็คงบอกเอ้ยมึงมีอุปกรณ์อะไรที่แบบเห็นล่วงหน้าป่ะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นน่ะผมก็เออมันคงแบบบังเอิญมั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ดีวันก็มีเหตุการณ์เดิมนะครับนี่ผมจำได้เลยผมตอนกลางวันเนี่ยผมนั่งอยู่แล้วก็หลับไปนะครับวันนั้นหลับอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละแล้วก็ฝัน ฝันว่าผมมาเห็นเป็นผู้หญิงคนนึงครับถูกตัดเป็นชิ้นถูกตัดหัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถูกสับอะนะครับแล้วก็โยนลงแม่น้ำ ผมก็พิมพ์ไปหาต้องเหมือนเดิมไม่ต้อง อย่างนี้อีกแล้วว่ะ ต้องมันก็พูดมาเหมือนเดิมว่าเอ๊ะอีกวันสองวันอะไรเงี้ย มึงลอง search ในข่าวดูดิว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วผมก็ลอง search ดูมันมีเหตุเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆครับตอนนั้นน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวผู้หญิงนะครับที่ถูกฆ่าหันศพแล้วโยนลงน้ำอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยแม่งแบบ อะไรวะ มันมีอย่างนี้จริงๆเหรอวะอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นความบังเอิญนะครับ แล้วก็ไม่ได้หลงงมงายไปกับมันอะไรเงี้ยผมคิดว่าแค่บังเอิญแหละ ก็ช่วงนั้นนะครับก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับหลายๆคนนะครับที่ขึ้นไปเขากะลาแล้วลงมารอบนั้นนะนะ มันก็แปลกดีนะครับสำหรับพวกผมอะไรเงี้ยกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วผมก็มาคุยกับต้องเฮ้ย ต้องขึ้นอีกรอบว่ะเราต้องไปลองให้รู้ว่า มันมีจริงไหมเราต้องไปเห็นให้จริงอ่ะกับไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเราเงี้ยมันอาจจะบังเอิญก็ได้ ก็เลยนัดกันขึ้นไปอีกครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับตั้งกลุ่มขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ไปค้างสองคืนครับจำได้เลย วันแรกก็ผ่านไปครับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ ก็เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับจนวันที่สองเนี่ยสักประมาณตีสองตีสามแล้วอ่ะแบบ กะว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เข้ามานอนในเต็นท์แล้วนะสักสองครึ่งมันเริ่มมีคนโหวกเวกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบโอ้เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนู่นนี่นี่นั่นแบบโวยวายแบบเสียงหลงเลยอ่ะผมเฮ้ยอะไรวะ ผมก็ออกไปยืนดูครับเป็นดาวครับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะบนท้องฟ้าแล้วก็อยู่ดีครับมันเหมือนแสงแฟลชนะครับแบบฟึบทั่วฟ้าเลย แล้วอยู่ดีดาวพวกนั้นนะครับดาวพวกนั้นมันวิ่งอ่ะมันวิ่งแบบเยอะมากอ่ะเป็นสิบยี่สิบดวงนะครับที่มันวิ่งแบบเนี่ยหมุนดาวอย่างเงี้ยหมุนสองดวงมันวิ่งเงี้ยปุ๊บ ดาวนึงวิ่งมาปุ๊บหักหนีกันแบบปึ๊บปึ๊บเหมือนเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับวิ่งแบบวิ่งมั่วไปหมดเลยอะ เต็มท้องฟ้าเนี้ยเป็นอะไรที่ผมบอกว่าแบบแม่งพิสูจน์ไม่ได้นะว่าแม่งคืออะไรอะ คือแบบทุกคนทึ่งกันหมดแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรเงี้ยผมว่าในวันนั้นก็น่าจะมีคนถ่ายนะแต่ผมยังไม่ได้ว่าใครเป็นคนถ่ายแต่ผมมันไม่ได้ถ่ายเพราะผมกะออกไปว่าแบบคงไม่มีอะไรแล้วอะนะครับผมก็ไปยืนดูแล้วแบบเฮ้ยสำหรับผมคืนนั้นคือไม่ได้สนใจว่ามันเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่านะ ผมคิดว่ามันสวยมาก <laughs> แค่นั้นเองสำหรับผมอะ ไอ้เรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องเล่าแบบ หลังจากลงมาเลยครับสำหรับคนที่สนใจคือพวกผมก็ไปเล่าว่าแบบเอ้ยมันเจออย่างนี้นะมันเป็นเรื่องที่แบบ Amazing เลยนะรอบนั้นน่ะ เออแปลกดีอะไรเงี้ยก็จนมีเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะขึ้นไปอีกนะครับศิลปินดาราหลายๆท่านเลยแหละนะครับถ้าลองไปเสิร์ชดูก็น่าจะรู้แหละนะครับผมก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเต็มไปหมดเลยอ่ะทั้ง อาร์ เอส แกมมี่อะไรนะครับขึ้นไปพิสูจน์กันเต็มไปหมด ก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่ได้ข่าวเรื่องพวกนี้แบบเฮ้ยเฮ้ยจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ขอขึ้นไปด้วยดีอะไรเงี้ยอยากเห็นมั่งอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็ได้ขึ้นกันไปอีกรอบครับ รอบนี้เนี่ย เจอกับชาวต่างชาติครับเป็นชาวออสเตรเลียนะครับ เขาบอกเลยว่าเขาเป็นนักล่า ยู เอฟ โอ นะครับคืออาชีพของเขาเลยอ่ะนักล่า ยู เอฟ โอ แล้วก็มีการถ่ายรูปแบบดูเฉดสี เกี่ยวกับพวกเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเขาโชว์รูปให้ดูเช่นเขาไปถ่ายพระพุทธรูปมามันก็จะมีสีแดงติดสีเหลืองติดเขาก็บอกมันเป็นออร่าของพลังอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับเขาเป็นมืออาชีพด้านนี้แหละแล้วเขาก็ เอาภาพ ยู เอฟ โอ ของเขาให้ดูที่เขาถ่ายได้ที่แบบแกรนด์แคนยอนบ้างน้ำตกในแองกาลาคือแบบแต่ละประเทศเขามีหมดแล้วแบบ โอ้แบบแกรนด์แคนยอนนี่อย่างโหดอะผมจำได้รูปที่เขาให้ให้ดูเนี่ยแม่งเป็นเหล็กเหมือนในหนังเลยอะเหมือนแบบเป็น ยู เอฟ โอ เหมือนในหนังนะครับกลมๆแล้วก็มีไฟแบบเหมือนเป๊ะ ครับผมก็เฮ้ยตัดต่อเปล่าวะเขาก็ให้ดูรูปอื่นๆมันแบบ มีหลายทรงมากครับเป็นหลายแบบสามเหลี่ยมบ้างเป็นแท่งยาวๆบ้าง อะไรเงี้ยครับแต่รูปที่เขาถ่ายส่วนมากคือชัดเจนนะว่าแบบ คือแม่งเป็นมันเป็นเหล็กเลยเป็นเหล็กบินได้แบบที่แม่งไม่ใช่เครื่องบินน่ะ เออแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายเองกับมือผมก็ไม่เชื่อไงแต่เขาอะทำเป็นอาชีพเลยว่าเขาเป็นนักล่า ยู เอฟ โอ เขาก็จะมาแต่ละประเทศอะไรเงี้ยครับ เขาก็อธิบายว่าที่ที่เห็น ยู เอฟ โอ เนี่ย มันจะมีแหล่งพลังงานอยู่เช่นแบบใต้ดินตรงนั้นอาจจะมีแร่ธาตุมีทองหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับฝรั่งเขาเชื่อว่าถ้าแบบตรงนั้นมีแร่ธรรมชาติเช่นทองหรือเงินหรืออะไรก็ตามอยู่แถวนั้นน่ะ ยู เอฟ โอ ก็จะมักจะปรากฏตัว อ่าอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะที่เขาเล่าให้ผมฟังแล้วก็ในคืนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องแปลกนะครับก็คืออยู่บนเนี่ยบนยอดเขากะลาเนี่ยอยู่หน้าพระพุทธรูปอะไรเงี้ยนั่งคุยกัน อยู่ดีๆด้านล่างครับซึ่งมันเป็นมันเป็นไร่ของชาวนาเนี่ย เราเห็นเป็นไฟครับไฟแบบเหมือนไฟส่องกบใหญ่นะแต่ใหญ่มากเลยคือไฟส่องกบติดหัวมันต้องนิดเดียวใช่ป่ะมันเดินอยู่ในไร่ครับมันเป็นไฟดวงกลมๆใหญ่ๆเดินอยู่ในไร่ไร่ด้านล่างนะครับด้านล่างภูเขาอะซึ่งใหญ่มากนะ คือ feel ประมาณแบบว่าไฟมอไซค์ได้อะประมาณนั้นแหละนะครับแต่ใหญ่กว่านะเป็นไฟกลมแต่ feel เหมือนแบบเราเห็นมอไซค์จากข้างบนอะไรเงี้ยถ้ามองไปอาจจะคิดว่าเป็นมอไซค์เงี้ยแต่มันไม่ใช่นะมันใหญ่แล้วก็กลมมากมันก็อยู่ตามทุ่งนาครับเป็นวงหนึ่ง แล้วก็มีคนนะครับเอากล้องส่องทางไกลนะครับส่องไปเงี้ย มันก็ไม่ได้เห็นตัวนะครับแต่เห็นเป็นไฟกลมๆนะครับ มันก็เดินอยู่นะแต่คือที่มันแปลกคือมันเดินเร็วมากนะครับคือมันไม่ใช่ทางสะดวกมันเป็นทางเดินใน ในไร่อ่ะอยู่ดีมันเดินเงี้ยมันก็ปุ๊บมาตรงนี้บ้างอยู่ดีก็ไปโผล่อยู่บนบนภูเขาอีกลูกนึงอ่ะไฟดวงเดิมนะอยู่ดีมันอยู่เงี้ยก็อยู่ตรงเนี้ยมันก็โผล่ที่นึงแบบคือมันมันเหมือนวาร์ปได้ครับถ้าเราพูดตามภาษานะมันแบบปุ๊บอยู่นี้แล้วมันก็มาตรงนี้นี้แล้วก็แล้วก็ลงมาเดินอยู่อย่างเงี้ย จนเราคิดแบบเฮ้ยเชี่ยต้องลงไปดูอ่ะต้องลงไปพิสูจน์แล้วมันคืออะไรก็ขึ้นรถกระบะเลยฝรั่งโหดมากเลยนะ พอเราบอกว่าเราจะลงไปพิสูจน์อ่ะฝรั่งมันเดินมันเดินลงไปลงเขาไปเลยอะครับ ไฟฉายอันเดียวอะมันเดินลงมันลงจากเขาอะเดินไปทางธรรมชาติเลยอะ คือแม่งไม่กลัวตกเขาไม่กลัวเลยแม่งเดินลงไปเลยอะ เราแบบเฮ้ยแม่งโหดจังวะคือมันโห คือต้องดูครับทางมันภูเขาแล้วมันกลางคืนอะฝรั่งแม่งเดินแหกลงไปเลยอะเราก็แบบไม่กล้าขนาดนั้นไงเราก็นั่งรถกระบะนะครับลงมาภูเขาไปเพื่อที่จะไปจุดตรงที่เห็นไฟแล้วก็ระหว่าง ระหว่างนั้นเราก็โทรคุยนะแบบเฮ้ยตอนนี้กำลังจะลงไปตรงนี้แล้วนะใกล้ไฟย่างใกล้ไฟย่างพอเราลงไปถึงนะครับ เพื่อนก็บอกเออเนี่ยตรงไปนิดจะถึงแล้วจะถึงแล้ว สักพักเพื่อนบอกถึงแล้วเนี่ยดวงไฟอยู่ข้างๆมึงเลยเนี่ยตรงข้างๆรถมึงเลยแต่เชื่อไหมครับว่า กลุ่มคนด้านล่างที่ลงไป ไม่ไม่เห็นอะไรเลยครับไม่เห็นไฟไม่เห็นอะไรสักนิด แต่ข้างบนนะครับบอกว่ายังเห็นยังเห็นอยู่เลยเนี่ย เนี่ยตอนนี้แยกเป็นสองดวงแล้วผมว่า ข้างล่างคือไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยครับข้างบนเขาบอกโอ้โหแยกเป็นสองดวงแล้วก็ สักพักหนึ่งเขาบอกว่าปุ๊บมันวิ่งขึ้นเขาหายไปเลย ผมว่าเออกว่าคนอยู่ข้างล่างไม่เห็นอะไรนะครับแล้วก็ผมก็เดินสำรวจกันสักพักนึงแหละ เราก็เห็นดวงไฟเดินลงมาครับจากในป่าก็คือเป็นฝรั่งคนนั้นแหละเขาเพิ่งลงมาถึงอะไรเงี้ย เขาก็แบบพูดว่าเสียดายจังตามไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชวนเขาขึ้นรถ กลับขึ้นเขาเลยครับได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยนะเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาต้องพิสูจน์ให้ได้แน่ๆในรอบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็มีช่วงเช้าครับประมาณตีสี่ตีห้าแล้วหลังที่แบบอึ้งกับเหตุการณ์นี้กันนะตีสี่ตีห้าแล้วมันก็เหมือนมีไฟเหมือนเดิมครับเกิดขึ้นอยู่ที่มุมมุมหนึ่งแบบไกลกว่าเดิมอีกนะแล้วเราก็ส่องกล้องกันมันเหมือนแบบเป็นเครื่องจักรเหมือนมีคนเดินอยู่แถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็คงคิดว่าเออเขาคงเป็นคนงานก่อสร้างหรือรถ อะไรเงี้ยมาทำมาทำงานตอนเช้าๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่สนใจแต่ฝรั่งคนเดิมครับเดินลงไปเลย นะครับเขาก็เดินบู๊เหมือนเดิมนะ พอลงไปเสร็จแล้วก็ ก็พักประมาณเป็นชั่วโมงครับ เขาก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าที่เขาลงไปเนี่ย ตอนแรกอ่ะเขาบอกเขาเห็นน่ะ เป็นเหมือนเครื่องจักรเครื่องนึง ทำงานอยู่ปกติเลยไม่รู้ว่าเครื่องอะไรแต่สักพักพอเขาเข้าไปใกล้อ่ะ ไอ้เครื่องจักรนั้นน่ะมันก็เปลี่ยนรูปร่างแล้วก็บินขึ้นฟ้าไป อันนี้มันก็เป็น เป็นคำพูดของฝรั่งคนนั้นนะซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยตาผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะพวกผมอ่ะก็ลงไปสำรวจกันว่ามันมีรถมาก่อสร้างอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยตรงนั้นสรุปมันไม่มีครับมันก็เป็นสวนโล่งๆนะครับมันเป็นที่ที่แบบ รถใหญ่ๆหรืออะไรไม่น่าจะเข้ามาได้นะ ก็ถือเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีได้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับแต่มันก็เราก็จะเห็น อะไรคล้ายๆเดิมซึ่งมันพิสูจน์ไม่ได้จนผมก็คิดซะว่าเออมันคงมีแหละ ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าเชื่อไหมผมเชื่อใน สิ่งที่ผมเห็นนะครับผมยังไม่เคยเห็นเป็นตัว ยังไม่เคยเห็นแบบเป็นทรงเหล็กอะไรขนาดนั้นด้วยตาตัวเองนะผมเห็นแค่แบบเป็นดวงดาวที่บินไปบินมาได้แปลกๆด้วยวิถีโคจรแปลกๆอะไรเงี้ยครับ ในความคิดผมนะผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยแหละ แต่ว่ามิติมันทับซ้อนกันอะไรเงี้ยครับในความคิดผมนะเช่นแบบว่าพอคลื่นมันตรงมันก็เจอกัน เหมือนผีครับเหมือนผีแบบจังหวะที่เราจะเห็นมันอาจจะเป็นจังหวะที่คลื่นตรงกันหรืออะไรเงี้ยไอ้สิ่งนี้ก็อาจจะเหมือนกันก็ได้อาจจะเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรที่พอคลื่นตรงกันแล้วมันทำให้ให้เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้น หรืออาจจะเป็นวัตถุนอกโลกอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็บอกไม่ได้แล้วผมก็พิสูจน์ไม่ได้ซึ่งต่างประเทศเขาก็มีศูนย์ปฏิบัติการอย่างที่เรารู้นะแบบ area ห้าสิบเอ็ด อะไรเงี้ย หรือแบบแม้กระทั่งแบบ ใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลยเช่นว่า ถ้าได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีก็จะ ก็จะพูดเลยอ่ะจะออกมาแฉให้หมดเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรครับพวกนวัตกรรมที่คนเราได้มาอะไรเงี้ย สรุปว่าเชื่อไหมผมก็แค่คิดว่าผมเชื่อว่ามันมีสิ่งอะไรที่เราพิสูจน์ไปได้เยอะในโลกใบนี้นะ แต่จะให้บอกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเลยสำหรับผมคงไม่เพราะว่าผมต้องเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆเท่านั้น แต่มันก็เคยมีข่าวมากมายนะว่าแบบเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มาตกที่นู่นที่นี่แล้วก็อเมริกามาเก็บไปอะไรเงี้ยครับก็ ตรงส่วนนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็เป็นเรื่องที่ผมไปทดลองมานะครับแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องลี้ลับนะครับจากประสบการณ์จริงนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับใครที่จะขึ้นไปเขากะลาตอนนี้นะ ผมแนะนำว่าควรติดต่อเจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามนะครับที่เขาสามารถ นำทางเราได้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเส้นทางหลักที่รถขึ้นได้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับต้องเดินเลาะป่าไปอะไรอย่างนี้นะแล้วผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเขตห่วงห้ามหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน ล่าสุดนี้เขาก็ไม่ได้ให้แบบให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือแบบเปิดให้แบบเข้าไปได้อิสระแล้วนะ ก็ต้องลองศึกษาหาข้อมูลตรงนั้นดูดีๆนะครับ เพราะตอนนี้เหมือนเขาปิดนะ แต่ก็ถ้าขึ้นไปไหว้พระอาจจะขึ้นได้ก็ลองหาข้อมูลดูทีก่อนจะขึ้นไปนะครับ จะได้ไม่แบบว่าไปเกอร์นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้เลย ใครมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย